สวัสดีครับนักเรียนก็มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับในรายวิชาฟิสิกส์และกิจกรรมฟิสิกส์แสนสนุกในวันนี้ครับ โดยกิจกรรมในวันนี้ครับ เราจะทำกิจกรรมเรื่อง ความหนาแน่นของของเหลวครับ โดยของเหลวแต่ละชนิดนะครับนักเรียนจะมีความหนาแน่นที่ไม่เท่ากันนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเรานำของเหลว2ชนิดที่นักเรียนเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับนำมาผสมกันผลที่ได้มันน่าจะควรเป็นอย่างไร มาดูวัสดุอุปกรณ์และผลของกิจกรรมกันครับ ในขั้นตอนที่1นะครับ เราจะทำการผสมเทสีผสมอาหารนะครับ ลงไปในน้ำนะครับ เพื่อทำให้เกิดความสีสันที่สวยงามนะครับ เมื่อเรานำทั้งน้ำมันพืชแล้วก็น้ำนั้นมาผสมร่วมกันนะครับ จากนั้นครับเราจะเริ่มทำการผสมระหว่างน้ำมันพืชแล้วก็น้ำเปล่านะครับ สังเกตผลที่ได้นะครับนักเรียน ว้าว สวยงามมากครับ จะสังเกตเห็นได้นะครับว่า ระหว่างน้ำมันพืชและน้ำเปล่านั้น แยกตัวกันอย่างชัดเจนนะครับ เหตุผลหรือทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับ เป็นเพราะว่าน้ำมันพืชและน้ำเปล่านั้นมีความหนาแน่นที่ไม่เท่ากันนะครับ โดยจากการทดลองในตอนนี้ครับ จะเห็นได้ว่าน้ำมันพืชนั้นจะอยู่บริเวณด้านบน ส่วนน้ำเปล่าที่ผสมสีผสมอาหารนะครับ จะอยู่บริเวณด้านล่าง นั่นหมายความว่าน้ำเปล่านั้นมีความหนาแน่นที่มากกว่าน้ำมันพืชนะครับ ทำให้เกิดการแบ่งชั้นกันอย่างชัดเจนนะครับ เพื่อให้เกิดความสนุกมากยิ่งขึ้นครับ เราจะทำการ หย่อนเม็ดฟู่ลงไปในแก้วน้ำใบนี้กันนะครับ เรามาดูกันครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไร จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ ตอนนี้นั้นฟองอากาศที่เกิดขึ้นจากเม็ดฟู่นะครับ ได้ลอยขึ้นมานะครับ เหนือยังบริเวณที่เป็นน้ำมันพืชนะครับ แล้วก็เกิดการไหลเวียนเกิดขึ้นนะครับ เป็นการทดลองที่น่าอัศจรรย์อย่างมากครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับ การทดลองเรื่องความหนาแน่นของของเหลวนะครับ วิทยาศาสตร์เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับโดยเฉพาะในรายวิชาฟิสิกส์ครับขอบคุณครับ